สันดานเนี่ยเป็นคำที่ตรง นะครับเพราะถ้าหากว่าดูแล้วมันหยาบคายก็จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ให้เรียกว่าครม.สืบนิสัยอันถาวร การตั้งครม.ของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งโดยพูดถึงเรื่องการสืบทอดอำนาจทาง DNA จนเป็นที่มาของการพาดหัวข่าว ว่าครม.สืบสันดานสื่อก็ได้นำเรื่องนี้ไปถามคุณอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรว่ามีกระแสเกี่ยวกับการพูดถึงครม.สืบสันดาน ซึ่งคุณอุ๊งอิ๊งก็อุทานออกมาโอ้ขนาดนั้นเชียวหรือทำไมพูดแรงจังซึ่งจริงๆผมในฐานะที่เรียนกฎหมายมาบ้างผมก็อยากจะชี้แจงให้ทราบว่า คำว่าผู้สืบสันดานเนี่ยไม่ได้คำแรงอะไรนะครับเป็นคำที่อยู่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา 1643 ผู้สืบสันดานเนี่ยหมายถึงผู้สืบสายโลหิต จากพ่อไปยังลูก ไปหลานเหลนโหลนอะไรเงี้ย นะครับซึ่งอันนี้รวมถึง บุตรบุญธรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยที่รับรองตามกฎหมายด้วยเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นคำที่หยาบคายหรือคำที่แรงใดทั้งสิ้นแต่มันเป็นคำโบราณเป็นภาษาโบราณที่ใช้กันอย่างตรงไปตรงมาว่าสืบสันดาน คือหมายถึงนิสัยอะ สันดานคนหมายถึงนิสัย ถ้าพูดให้เพราะ ให้ดูดีก็ให้คลาสสิกหน่อยก็เรียกว่าเป็นนิสัยอันถาวร เป็นนิสัยอันถาวร ก็ ไม่ใช่ ไม่ได้ตรงๆว่าสันดานแต่ว่าจริงๆเนี่ยสันดานเนี่ยเป็นคำที่ตรง นะครับ เพราะถ้าหากว่าดูแล้วมันหยาบคายก็จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้ให้เรียกว่าครม.สืบนิสัยอันถาวรอย่างนั้นก็ได้ และหลังจากนั้นนักข่าวก็ไปถามคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคุณอนุทินก็บอกว่าคำว่าครม.สืบสันดานเป็นแค่วาทกรรมเขาไม่พูดกันแล้วผมก็บอกว่ามันไม่ได้ใช่วาทกรรมหรอกมันเป็นความเป็นจริงครับมันเป็นความเป็นจริงที่เกิดขึ้นว่ามีการสืบทอดตำแหน่งทาง DNA หรือสืบสันดานจริงๆเพราะรัฐมนตรีที่มาแทนประเภทพ่อเป็นไม่ได้ลูกเป็นแทนลูกเป็นไม่ได้พ่อเป็นแทนพี่เป็นไม่ได้น้องเป็นแทนเพื่อนเป็นไม่ได้ก็เพื่อนคนใกล้ชิดมาเป็นแทนไอเนี้ยเขาเรียกว่า สืบสันดานจริงๆสืบสายโลหิต ซึ่งทำให้การตั้งครม.เหมือนกับสมบัติของคนในครอบครัวเหมือนมรดกของครอบครัวไม่ได้คำนึงถึงพี่น้องประชาชนเจ้าของประเทศเลยว่าเขาจะรู้สึกอย่างไรเหมือนกับสมบัติของพวกกันเองจะให้ใครก็ได้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆทำให้คนในสังคมมันรู้สึกว่าประชาชน นั่งตาดำๆตาปริบๆในฐานะเจ้าของประเทศแต่ว่านักการเมืองไม่เห็นหัวประชาชนเลยอันนี้แหละเพราะผมคิดว่าไอ้คำว่าครม.สืบสันดานผมว่าเหมาะสมนะ ผมว่าเหมาะสมแล้วแล้วใครจะให้ฉายาว่าอย่างอื่นก็ว่าไปแต่ว่าสำหรับผมผมว่าเหมาะสมอย่างน้อยก็จะทำให้คนที่ได้รับฉายานี้รู้สึกอับอายขายหน้าประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศบ้างนะครับไม่อยากให้ทำอะไรตามอำเภอใจแบบหน้าด้าน ไม่สนใจใครไม่แคร์ใคร ลุแก่อำนาจเหลืองอำนาจ อย่างเงี้ยผมว่า ดีแล้วให้สังคมได้รับรู้ว่าครม.ชุดนี้คือครม.ชุดสืบสันดานครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ